ม่าใหม่เกิดขึ้นอีกแล้วครับ ก็คือดราม่าเครื่องบิน เอฟ สิบหก ครับ เชิญผู้เสียหายและผู้ ผู้
ผมผู้เสียหายครับ หาย
แล้วแล้วแล้วใครเป็นใครเป็นผู้ต้องหาครับ
เนี่ยผมเสียหายอ่ะผมถ่ายรูปมาเสียหาย
ผู้ต้องสงผู้ต้องสงสัย ไหนอะ
ผมผู้เสียหายกว่า
ไหน อะ คุณคุยอะ
ไป อย่าไป
อย่าตบกันสิครับ
หาย
โอเคครับผู้เสียหาย คุณมีคุณเขาแจ้งข่าวปลอมหรืออะไรครับ
ช่วยด้วยเฮ้ยเงียบไป
วิเกิดการโต้เถียงตีกันแล้วครับ
มันก็ต่อยทำไม
เขาทำอะไรครับเขาทำอะไร
ต่อยอยู่ลงมาโนกโลกอ่ะ
อ้าวอ้าว
เขาทำอะไรครับ
เนี่ยเนี่ยเขามาต่อยผมเนี่ย
แป๊บนึง
เอาลูก
คุณกรณ์ครับคุณจะโดนเข้าคุกทันทีนะครับ
ก็ผมอยากบอกว่าผมซื้อ ไอ้มาม่า เอฟ สิบหกไปอ่ะแล้วผมโดนปิดอ่ะ
อ่ะ ครับ
ผมซื้อมาจากคุณมีคุณอ่ะ
ไม่มี ไม่มี
ซื้อมาจากคุณมีคุณอ่ะแล้วคุณเอ๊ะ
สึ
คุณปอคุณปอเขาแบบเป็นคนแบบเอ่อซื้อเหมือนกันด้วยแล้วแบบ
อ่ะ
คุณปอของมันของจริงๆแล้วมันคือมาม่าปกติอ่ะ
ครับ คือรสชาติเดียวกับมาม่าปกติเลยเหรอครับ เรียนเชิญไหนครับคนไหนคุณปอ คนไหนคุณปอครับ เรียนเชิญคุณปอมานี่นะครับ
เข้ามาเลยครับ
เอ่อไม่ทราบว่าคุณซื้อแล้ว ได้ชื่อมาม่ารส เอฟ สิบหก แล้วเป็นมาม่ารสเดียวกับมาม่าปกติจริงไหมครับ
มีเขามาในบินไม่จะแบนในก่อนมันต่อยบินอีกแล้ว
อ่า อ่าเรียนเชิญคุณมีคุณครับเรียนเชิญคุณมีคุณ
ฟิวอีกแล้วเนี่ยไม่ไหวละ อ่าต่อไปคิวคุณมีคุณครับ
ช่วยด้วย
มีคุณครับคุณมีคุณครับ
อ่า อะไรครับ
คุณคุณโดนต้องสงสัยนะครับ
ขายอะไรครับ
คุณ คุณปักหมุดไว้ว่ามีมาม่า เอฟ สิบหก จริงไหมครับ
จริงครับผมผมขายจริงครับแต่มันหมดสต็อกแล้วครับ
อ้าวแล้วแล้วทำไมเขาบอกว่า
ครับผมไม่ยอมเติมสต็อกนี่
แล้วทำไมคุณกรณ์เขาบอกว่าซื้อมาม่า เอฟ สิบหก ไปล่ะครับ
เขาเขาซื้อจริงครับแต่แต่เขาให้เงินปลอมผมครับ
อ้าวเหรอครับ
ผมไม่นะเสียงพี่เมย์ครับ
เรียนเชิญคุณกรณ์ครับเรียนเชิญคุณกรณ์
ใช้เงินปลอมครับ ผมอ่ะไม่ได้ใช้เงินปลอม
ครับ เอาหาย
คุณอ่ะเขาผิดเขาผิดตั้งแต่แรกแล้วครับ
อ๋อ เหรอครับ คุณปอจริงป่ะครับ อ่า
ผมไม่ไหวผมผิดได้เลยโอ้โห
ทำไมผมหลุดโลกครับ
ผมขอโทษครับพอดีพอดีพลังผมมันมันเกินรับจ้างไปแล้ว
พลังคุณแต่มันกากเว้ย
คุณปอครับคุณปอ กูเออเขา คุณมีคุณตั้งใจบิดจริงๆนะครับ
มานี่ดีบอกพลัง
คุณปอครับ
มานี่ดีบอกพลังผมกระจอก
คุณมีคุณครับ
เอามาละ
ไหน
กับ
พวกคุณสามคนมันมายืนตรงนี้นะครับ ศาลจะพิพิจารณาคดีครับ อ่าเป่ายิ่งฉุบกันครับ
อะไรผมมีอีกแล้วเนี่ย
เป่ายิ่งฉุบกันครับ
เป่ายิงฉุบกัน
ออกพร้อมกันครับ
ผมยังไม่รู้เลยเป่ายังไง
กันกันไกร ชนะกระดาษ กระดาษชนะค้อนค้อนแพ้กระดาษ
เอ๊ะไม่ใช่อย่างนั้นครับมันจะเป่ายังไง ใน ออนไลน์นะครับเนี่ย
เป่ายิ่งฉุกเลยครับใครใครชนะคนนั้นได้เป็นคนผู้ถูกครับ มาครับมาจะมายืนดีๆหรือจะให้ยืนด้วยคดีครับ
เนี่ยผมยืนอยู่ตรงขาวเนี่ย
อ่า มา
ตรงหลัง
คุณเป่ายิ่งฉุบกันเลยครับ
หลัง
เป่ายิ่งฉุบกันเลยครับ
ยืนกากมาก เขายืนแล้วตายเนี่ย
อ้าว คุณคุณมีคุณคุณบอกว่าอะไรนะ
อะไรไอ้ผมผมบอกว่า คุณเนี่ยทำไม
เอาอีกแล้วก่อน
อย่าเขาเรียกแล้วเขา
อะไรผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เนี่ยคุณตายเนี่ยผมเห็นคุณตายอยู่เนี่ยตายตลอดเลย
อ่าเร็วๆครับจะพิจารณาคดี
คุณเกิดมาแล้วคุณก็ตายเนี่ย
เร็วๆครับจะพิจารณาคดี
ผมตายด้วยตัวของตัวเอง
นะอาคุณกรณ์คุณจะออกอะไรครับ
เป็นสคริปต์ที่กากมากเลยผมว่า
เร็วๆครับจะพิจารณาคดี
ผมตีโต๊ะแล้วนะผมจะไม่ไหวเนี่ย
อะไรนะ
อ่าถ้าคุณกรณ์ไม่มาศาลจะตัดสินให้มีคุณเป็นผู้ชนะนะครับยกฟ้องนะครับ ศาลจะยกฟ้องนะครับ
ผมจะชนะคดีนะครับ เขาติดคุกกี่ปีเลย
สิบครับ อ้าวเป่ายิงฉุกเลยครับ
เขาน่าจะเป่าไม่ได้นะเพราะ ไปตลอดเลยเขาไม่เขาเขาไม่มีมือให้เป่า
ในแชทครับในแชท
อ่า ทำไมเป็นฉันอีกแล้ว
เอ๊ะมีนะเนี่ย
แล้วผม ขอโทษด้วย ผมจะฆ่าคุณ
แบนก่อนได้ไหม
เร็ว เร็วๆครับ
ก่อนเลย
มาเลยได้เลย
ศาลตัดสินเลยนะครับศาลตัดสินให้ยกฟ้องนะครับ
เย้
โอ้ยลูกมาด้วย
มีมีคุณเป็นผู้ชนะคดีนะครับ
โอ้ยขอโทษ
รายการโหราวบันไดในวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ